ทีนี้มาพูดถึงการปรับคณะรัฐมนตรีบ้าง เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสที่มาแรงมาก
อืม
ผมเห็นนักข่าวถามตลอด ถามนายกเศรษฐา
อืม
ถามรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะ
อืม
รู้ตัวหรือยังจะโดนปรับออกรู้สึกยังไง ในช่วงสงกรานต์เนี่ยถามแหลกเลย นายกเศรษฐาเองก็บอกว่าเฮ้ยเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยพอใจกับรัฐบาลผสมนะฮะ
อืม
ถามทั้งสองท่านนะฮะ อาจารย์สติธรก่อนนะครับว่า
อ่ะครับ
คิดว่าปรับครม.อ่ะมันปรับมันเกิดขึ้นแน่แต่ว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมและจะเป็นไปตามโผที่ออกมาไหมฮะอาจารย์
อ่ะ อืม ครับ ก็จริงๆอ่ะมันน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่าคนที่เป็นตัวหลักในการปรับอ่ะ
ครับ
คือฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากปรับ
ครับ
เพราะจังหวะเขาได้ละ
อืม
มันเป็นมันเป็นมันเป็นแพทเทิร์นหกเดือนเจ็ดเดือนปรับครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อหมุนเวียน
ครับ อืม
ตำแหน่งเพื่อปรับทัพปรับขบวนเนี่ยมันมันเป็นสูตรที่เขาทำมาโดยตลอด
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เขามีพรรคร่วม
อืม
ซึ่งพรรคร่วมเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มก้อนที่จะมาคอยเปลี่ยนเก้าอี้กันขนาดนั้น
อ่า
หกเดือนเร็วไปสำหรับพรรคร่วม พรรคร่วมก็อาจจะคุยกันไว้หนึ่งปีสองปี
อ่าอ่าอ่า ขอนั่งก่อน
อ่า
อีกคนเดี๋ยวค่อยมา
อ่า ทีเนี้ยถ้าถ้ามันจะจบเร็วเนี่ยแปลว่าต้องต้องไปอย่าไปยุ่งกับโควต้าพรรคร่วมเยอะ
ฮะ อ๋อก็คือปรับเฉพาะของเพื่อไทยไป
อ่าอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเสร็จ
อ๋อคุณคนเยอะใช่ไหมคุณก็ปรับของคุณไป
อ่า อ่าแต่ปัญหาของเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้ต้องการแค่หมุนเก้าอี้ภายใน
อ๋อ ครับ
ชักชำเลืองมองโควต้าที่แบ่งเพื่อนไปรอบแรก
เหรอฮะ
เพราะว่าไอ้การทำงานเชิงนโยบายมันไม่เคลื่อน
อืม
เริ่มมองว่าเอ๊ะกระทรวงที่เอามาตอนนี้สมมุติวันนี้อยากผลักดันนโยบายอย่างเช่น Soft Power เนี่ย
ครับ
ที่มีมีอยู่ในมือมันไม่พอที่แบ่งเพื่อนไปหลายตัวเนี่ยถ้าเอากลับมาเนี่ยมันช่วยได้
อืม อ๋อ
ก็อาจจะคิดไปแบบนั้น
ครับ
หรือนโยบายค่าจ้างค่าแรงอะไรแบบนี้ตะกี้ก็มีข่าวใช่ไหม
อืม ใช่ฮะกรกฎาคมนี้
อ่า อ่า
สี่ร้อยบาท
คือถ้าเกิดกระทรวงแรงงานอยู่ในพรรคร่วมน่ะจะไปเคลมเป็นผลงานเพื่อไทยได้เต็มปากเต็มคำไหม
ตอนนี้อยู่ภูมิใจไทย
อยู่ชาติไทยพัฒนาป่ะ หรือภูมิใจไทยอ่าถูกละอ่าถูกละภูมิใจไทยถูกละอ่า
เอ่อแรงแรงงานภูมิใจไทยฮะ ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
เออมันก็อืมใช่ไหมเวลาจะพูดใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม อ่าสมมุติค่าจ้างขึ้นมาสี่ร้อยบาททั่วประเทศ
ฮะ
ท่านรัฐมนตรีแรงงานบอกผลงานผมทำไงอ่ะ
<laughs> เอาภูมิใจไทยเคลมเลยใช่ไหม
เออ
โอ้ตอนนี้ก็เลยโอเคในส่วนของเพื่อไทยไม่มีปัญหาแต่เพื่อไทยกำลังชำเลืองพรรคร่วม
ใช่ อ่า ทีเนี้ยคือถ้าเกิดอยากปิดเกมเร็วซึ่งเพื่อไทยอยากจะอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นแรงกระเพื่อมมันไม่จบฝุ่นมันตลบไม่จบสักที
ครับ อืม ฮะ
นะครับแล้วแถมไม่พอเนี่ยมันจะมี timing ทางการเมืองอีกเช่นเกิดมีการยุบพรรคก้าวไกลไป
อืม
มีสสแตกลังออกมาเนี่ยแล้วเกิดมีพรรคร่วมรัฐบาลก็ไปช้อนเพื่อเสริมโควต้าตัวเองอ่ะ
ครับ อืม ครับ
สัดส่วนมันจะเปลี่ยน
อืม
ทำยังไงล่ะ หรือแม้กระทั่งพรรคหนึ่งที่เขารออยู่รอแล้วรออีกมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ย
แต่เขาปฏิเสธนะอาจารย์
เขาปฏิเสธหรือ หรือหรือรัฐบาลปฏิเสธ
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
นะครับคือถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยวันนี้คือคุยง่ายแค่แค่สมมุติว่าเข้ามาเนี่ย
เออ ฮะ
เพื่อไทยลดหนึ่งที่ภูมิใจไทยลดหนึ่งที่ละ
อื
อย่างเงี้ย
มเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเขาเลยอยากรีบปรับ
ใช่เพื่อให้มันจบก่อน
อ๋
แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตเพราะรอบนี้ต้องรีบแล้ว
อ๋อ ฮะ
งบประมาณมาเต็มมืองบหกแปดเตรียมจะรอใช้ คนที่วางตัวไว้ ในรอบแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการตอบแทนคุณงามความดี
ครับ อืม
ในช่วงเปลี่ยนผ่าน วางฐานอำนาจ
ครับ
วันนี้เพียงพอแล้วต้องการใส่คนทำงานเข้ามาบ้าง
อืม อาๆๆให้มันมีผลงานได้ขับเคลื่อนจริงๆแล้ว
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ อ่ะนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อนจะถามอาจารย์สุขุมต่อนะฮะผมผมเอาตามโผนิดนึง <laughs> บอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะโผที่ออกมาคืออ่าคุณสุทินคลังแสงนะคุณหมอชลน่านศรีแก้วคุณชัยยาพรหมมานะฮะมีโอกาสจะโดนปรับออก
อือหือ
นะฮะที่ชื่อที่มาแรงๆหน่อยนะฮะคนที่จะมาเนี่ยก็มีข่าวว่าคุณเศรษฐาจะไปนั่งกลาโหมเอง
อือหือ
นะครับแล้วก็สละคลังให้คุณพิชัยชุนหวชิระที่จะมาขึ้นเป็นรัฐมนตรีคลังแทนนะฮะและที่เหลือเนี่ยก็ยังมีข่าวแว่วๆว่าอ่าสองกระทรวงจะสลับเก้าอี้กันนะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากับกระทรวงวัฒนธรรม
อือหือ
นะจะสลับกันนะแต่ที่เหลือเนี่ยก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรมีคุณ สุริยะกับคุณสมศักดิ์ใช่ไหมฮะคุณสมศักดิ์ก็จะไปนั่งสาธารณสุข
อือหือ อือหือ
คุณสุริยะอาจจะได้เก้าอี้เพิ่มอะไรแบบนี้รองนายกเพิ่มไปนะถามอาจารย์สุขุมบ้าง
รองนายก
เท่าที่อาจารย์ติดตามการเมืองมาอย่างยาวนาน ปรับแน่
คืออย่างนี้ ตอนนี้ ไม่ปรับจะเกิดปัญหาแล้ว
ทำไมฮะอาจารย์
ก็พวกที่นึกว่าถูกปรับไปแล้วเนี่ยมีความหวังขึ้นมาว่าจะอยู่ต่อ
อ๋อ
ไอ้ปรับ ไม่มีปัญหา
ครับ
จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าปรับเนี่ย ไม่การที่ไม่ปรับมาเนี่ย
อืม
ทำให้คนที่คิดว่าถูกปรับออกไปเนี่ย เชื่อว่าอยู่ต่อได้
ครับ
ตรงนี้
เออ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 
นะเพราะนั้นตรงนี้ผมว่าการปรับเนี่ยไม่พ้น ไม่พ้น เดือนพฤษภานี่แหละ
ช่วงไหนฮะ พฤษภาคม
ซึ่งอันนี้ถ้าตามหมายเดิมเขาก็คือ บูตี้หมด อำนาจ
ครับ
ในแง่ของการเลือกนายก
เออ อ๋อสวก็จะหมดพอดีด้วยอ๋อเพราะฉะนั้นในมุมอาจารย์สุขุมคิดว่าพฤษภาคมนี้ปรับแน่
อืมอืม ใช่ใช่
ปรับแน่
ตามโผไหมอาจารย์ถ้าดูทรง
จะเหนือกว่าโผไง
เหนือกว่าโผเหรอฮะ
ก็เป็นไปตามที่อาจารย์ว่าแหละ
อ่า
คือพรรคอื่นก็เกิดนั่นขึ้นมาบ้างทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย
อ่า
เพื่อไทยเขากลับของเขาคนเดียวไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะแต่ตัวเนี้ย
อืม
มันกลายเป็นว่าเออถ้าได้ขยับซะก็ดี
อืม
อื
ตรงเนี้ย นะ
มอืมอืม
แล้วก็ในพรรค ร่วมรัฐบาลเอง
ครับ
ก็ มีปัญหาภายในนะ
อ่า
อืม
อ่า
ใช่
อ่าเหมือนอย่าง พรรคของ ลุง
ครับ
ที่ยังอยู่เนี่ย
พลังประชารัฐนะฮะ
อ่านั่นแหละ
เขาอยากให้คุณไผ่ลิกขึ้นมานะอาจารย์
ไม่ใช่ว่าจะ
แต่ยังขึ้นไม่ได้
เขาอยากให้คุณไผ่ลิกขึ้นมานะมันไม่เท่ากันคุณธรรมนัสก็จะครองพรรค
เหรอฮะ
อ่า
<laughs>
มีอะไรของพลังประชารัฐนี่ต้องคุยกับธรรมนัสไม่ใช่คุยกับ
อืม
ลุง
ไม่ไม่ต้องไปที่บ้านป่ารอยต่อ
ไม่ไปแล้วฮะไปไหนฮะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงงั้น
<laughs> เปรียบเทียบเปรียบ
อืม
เปรียบ
เทียบใช่ไหม
อืม
เทียบ
อาจารย์อ๋อเอ๊ะวันนี้คุณอนุทินเองก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ
อือฮึ
แต่แต่ภูมิใจไทยดูยากไหมอาจารย์
อะไรนะ
ภูมิใจไทยถ้าจะปรับในส่วนของโควต้ารัฐมนตรีครับ
ผมว่าคือภูมิใจไทยเนี่ย วันนี้เนี่ย เป็นพรรคซึ่ง รู้สึกมีความสุขกับไอ้โควต้าที่ได้ไป
happy
happy ตรงนี้
อย่ามายุ่งอย่างเงี้ยฮะ
หรือเขาปรับเขาเองเขาปรับข้างในเขาก็เรื่องของเขา
อ่า
ใช่
อ่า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 
นะ ผมว่าเขาเขาเนี่ยเป็นที่ พอใจที่ที่ได้ตามนี้
อ่าแต่ละกระทรวงที่เขาได้ไปนะเออเออเอออ่ะแล้วอย่างรวมไทยสร้างชาติล่ะอาจารย์ เมื่อกี้ที่พูดจะครบแล้วเหลือรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
<chuckles>
รวมไทยสร้างชาติมีปัญหา
อ่า
อ่า เพราะว่าเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยนะ
ครับ
ระหว่างคนโปรดของท่านอดีตนายก
อืม
กับ
กับใครฮะ
บ้านใหญ่ตัวจริง
อ๋
อือฮึอืม
อ่า คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
อ อ่าอ่าอ่า
อ่าก็ไม่รู้จะลงให้ใครเอาเนี่ย
อืมแล้วฮะ
อ่า
อ่า
ที่ที่ที่จะทำให้พรรคมันยังอยู่ได้
อ๋อหมายถึงว่า มาถึงทางแยกไหมฮะอาจารย์ว่าหลังจากนี้รวมไทยสร้างชาติจะไปยังไงต่อ ผมเข้าใจถูกไหม
คือมันเข้าใจถูกคืออย่างนี้
<laughs>
มันไม่ลงตัวด้วยประการทั้งปวงก็คือ ตัวของบ้านใหญ่
ฮะ
อาจจะดูว่ามือไม่ถึง
อืม
อืมคืออ่ะผม
เอายิ่งพูดยิ่งเสียคน
<laughs> ผมผมนี่
คนเราไปวิจารณ์เขาอะนะ
เออเออ
อ่าอ่าผม
แต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่าผมผมแปลไทยเป็นไทยให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งว่าคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าในรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยคือ
มันไม่ใช่ตัวจริงในการกุมพรรค
แต่เป็นคนที่ ลุงตู่ไว้ใจถูกไหมฮะ
ถูก
อ่าแต่ว่าในพรรคเนี่ยมีบ้านใหญ่
อืม
ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น
บ้านบ้านใหญ่มันไม่ใช่เฉพาะคุณสุชาติชมกลิ่น
มีบ้านอื่นอีก
ใช่
มี
อ่า
อ่า เหมือนอย่างสมมุติผมเป็นคุณอนุชาเนี่ย
ครับ
ผมนี่ยอม เสียเพื่อน
อ่า มาอยู่กับลุงตู่
เออเออเออใช่ปกติเขาจะอยู่แก๊งคุณสมศักดิ์นะ
อ่า แล้วทิ้งผมตรงนี้เหรอ
อือฮึ ใช่
อืม
คือรวมไทยสร้างชาติเนี่ยวันนี้โควต้ารัฐมนตรีที่ได้อะคือคนที่สำเร็จในสนามเลือกตั้งคือ
ครับ
อ่า
สอบได้
อืมอืมอืม
อ่า
แต่ทีเนี้ยคนที่ขับเคลื่อนพรรคอ่ะแล้วมี
อ่า
power อ่ะบังเอิญว่ารอบที่แล้วก็สอบตก
อ่า
อ๋อ
แต่เขาก็รอคิวอยู่เพราะว่าเขาก็ลงทุนลงแรงไปเยอะกับการเลือกตั้ง
อ่า
ก็ต้องให้เขาเป็นบ้างสิอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
เพียงแต่ ก็ต้องผลัดกัน เพียงแต่ว่าโอเค timing มันอาจจะไม่ใช่แต่ว่าในเมื่อประตูมันเปิดก็ต้องขอหน่อย
อ่าใช่ใช่ ใช่
อ๋อเอ๊ะพอพออาจารย์พูดมาแบบนี้เนี่ยผมก็เลยนึกถึง
<chuckles>
เอ่อเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งของรวมไทยสร้างชาติคือรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
อือฮึ ครับ
ซึ่งตอนนี้มีข่าวใหญ่ก็คือเรื่องกากแคดเมียม
อ่าเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็น
ไม่ใช่ คือต้องยอมรับว่า พอเอ่ยชื่อมาคนแรกคนงงอ่ะ
ครับ
<chuckles>
นี่มันต้องได้ตามโควต้าแน่ๆเลย
อืม
อืม หมายถึงเจ้ากระทรวงเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เพราะฝีมืออ่ะเราไปอย่างนี้ก่อน
อืมอืมอืม
อ๋ออันนี้อันนี้เราไม่ได้ไปกล่าวหาท่านนะ
อ่าอ่า
อ่า
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน
อ่า
อ่า
นะเรามาวิเคราะห์กัน
อ่า
อือฮึ
นะเออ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 
ใช่ไหม
ครับ เออ
ทีนี้พอมันมีเรื่องก็เลยมีคนแซะได้เพราะเขารอเปลี่ยนรอเปลี่ยนเก้าอี้กัน
เอ๊ะแล้วคนที่ออกมาเปิด
ก็พรรคเดียวกัน
ใช่ไหมฮะกรรมาธิการ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็คุณอัครเดช
ใช่
ก็สสรวมไทยสร้างชาตินี่เอง
ใช่ใช่
อื
ก็อันนี้แหละมันเป็นเรื่องภายในที่เขาเนี่ยคือคือรวมไทยสร้างชาติส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเขาขาดศูนย์รวมจิตใจ
ม ครับ
เพราะลุงตู่
ไปแล้ว
ไปละ
อ่า
อ่าแล้วแม้กระทั่งท่านไปเนี่ยก็คือท่านก็ยังมีห่วงที่ท่านต้องดูแล
อ่าอ่า ครับ
โควต้าพิเศษ ที่เหมือนจะไม่ใช่โควต้ารวมไทยสร้างชาติอ่ะแต่แต่มีเก้าอี้
อืม ฮะ
แต่ว่า
รัฐมนตรีอ่ะ
มาท่านนายก
อ่า
อดีตนายก
ขอไว้
ขออย่างเงี้ย
ก็ต้องดูต้องดูแลตรงนั้นอีก
อ๋อ
จะมายุ่งกับเรื่องกับพรรคเยอะมากเกินไปในช่วงนี้ก็ลำบากอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้
อ๋อ
ก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
การเจรจาเนี่ยมันต่อคนหนึ่ง
อืมอืม
พอตอนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงกันมันลำบากแล้วเพราะอีกคนคล้ายๆกลายเป็นคนว่ายุ่งกับการเมืองไม่ได้แล้ว แต่จริงๆแล้ว
อืม
ยังมีเขาเรียกว่า
อ่า
ยังมีเด็กอยู่
ทายาท อ๋อเออมันมันก็มันก็เลยทำให้เราตอนนี้เราเห็นภาพของรวมไทยสร้างชาติชัดขึ้น
<laughs> อืม ค่ะ
นะเมื่อกี้อาจารย์สุขุมพูดถึงพลังประชารัฐไปแล้วถามอาจารย์สถิธรบ้างพลังประชารัฐเป็นอย่างนี้เลยไหมฮะตอนนี้คุณธรรมนัส
ครับ คือเขาสองขั้วอยู่ตอนนี้สองขั้วเริ่มชัดเจนละ
อ่า
อ่า
ขั้วที่วันนี้ยังอยู่กับบ้านป่ารอยต่อมีน้องชายลุงป้อมนั่งรัฐมนตรีเนี่ยขั้วหนึ่ง
ครับ
กับคุณธรรมนัสอีกขั้วหนึ่งเนี่ยชัดเจน
อ๋อ
แล้ววันนี้เราก็จะเห็นแหละว่าโอเคไอ้ความขัดแย้งภายในมันสะเทือนออกมามันสะท้อนออกมาในผลงานรัฐบาล
ครับ
กระทรวงทรัพยากรกระทรวงเกษตร
อืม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 โหสปกนะ
พรรคเดียวกัน ทำไมมีเรื่อง
อ่า
นะวันนี้พอมีโผปรับครม.อ่ะโอเคอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่เรื่องการดันคุณไผ่ลิกเข้ามาแต่ว่าเฮ้ยมันไปมันพูดไปไกลถึงว่าไอ้คุณธรรมนัสอยากคุมเกษตรทั้งทั้งทั้งหมด
อย่า
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยกระทบ โควต้าพรรคเพื่อไทย
อ๋อเพราะว่า อ่าอ่าเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยต่างๆ
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
ไอ้ที่พูดแม้จะมาจากพรรคเดียวกันแต่คนละกลุ่ม
อ่า
อืมโอ้
หรือแม้กระทั่งกระแสว่าลุงป้อมจะ comeback กลับไปนั่งในครม.
อ่า
อื
อะไรแบบเนี้ย
ม โอ้โห
<laughs>
อ่ะส่วนภูมิใจไทยคิดว่าเหนียวแน่นไหมอาจารย์
ภูมิใจไทยวันนี้ถ้าถ้าจะมีปรับก็คือเฉพาะกระทรวงที่เขายังไม่ค่อยชอบใจนัก
เช่น
ศึกษาการอุดม
อ๋ออ่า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 
คือเหมือนไม่ใช่งานถนัดแต่ว่าได้มา
เออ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 
อ่าเป็นกระทรวงใหญ่นะอย่างการศึกษาธิการเนี่ยอ่าเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่งานถนัดมากนัก
แล้ว อ่าใช่ฮะใช่ฮะ อืมอืม
คิดว่าอ่าถ้าถ้าจะถ้าจะถ้าถ้าอยากแลกนะ
ถ้าจะเปลี่ยนโอเคได้ได้
อ่ามามามาแลกกันได้
อ๋อ ขอแลกกับศึกษานี่แหละแต่ขอดูหน่อยได้ไหมว่าที่แรกเนี่ยคืออะไรอ๋อ
อ่า อ่าว่าเอาอะไรมาแลกเอาอะไรมาแลกอ่า
มีไหมฮะมีมีในโผไหมฮะว่าเขาจะแลกก็แลกอะไร
ไม่ค่อยมีใครอยากได้ <laughs> ดูแล้ว
<laughs> ไม่ค่อยมีใครอยากแลกด้วยเหรอฮะ
ไม่ค่อยมีคนอยากแลก
โอ้โหเด็กไทยฟังแล้วหดหู่ใจเลยนะ
เศร้าหน่อย
เศร้าเลยนะกระทรวงศึกษาไม่มีใคร
คือกระทรวงสำคัญมากแต่ว่าคนรู้สึกว่ามันเป็นกระทรวงปราบเซียน
ใช่ไหมฮะ
คือใครมานั่งก็ลำบาก
อืม
จริงๆท่านนายกน่าจะไปควบมากกว่ากลาโหมอีก <laughs> เออ
ควบศึกษาไปเลยนะ นายกดูเองเลยใช่ไหมอ๋ออ่ะอันนี้คือเรื่องของการปรับครม.อันนี้เราคุยคือเราวิเคราะห์กันนะแต่เราก็ไม่รู้นะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนยิ่งกว่าที่เราคุยกันนะอาจารย์
เออ ครับ
เบื้องลึกเบื้องหลังอาจจะมีมากกว่านี้นะฮะเอ่อประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยต้องถามทั้งสองท่านว่า
อือ
มันมีผลนอกนอกจากเรื่องโควต้าแล้วเนี่ยนะฮะมันมีผลจากการเอ่ออภิปรายทั่วไปครั้งที่ผ่านมาไหมฮะอาจารย์สุขุมของพรรคฝ่ายค้านมันมันจะมีเกี่ยวกันไหมหรือไม่เกี่ยวเลยฮะ
ผมผมไม่ไม่ ไม่ไม่รู้สึกว่า ผลนั้นเนี่ยจะเอามาใช้ในการ
อืม
เป็นเหตุผลในการปรับครม.นะ
ครับ
เพราะว่าคนไปรับมาก่อนแล้วว่าการปรับครม.เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนอภิปราย
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
อ๋ออภิปรายยังไงไม่รู้แหละ
คือ ยังไม่รู้เขาปรับแน่ๆอยู่แล้วตรงนี้
อืม
อ๋อก่อนอภิปรายอีกนะ
ก็มีเหตุผลก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
อ๋อเพราะ
ใช่ไหม
อภิปรายก็คือไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมาก
อ่าตรงนี้
อ่าอ่า
ก็ดูท่านนายกก็ได้ครับ
ครับ
เหมือนท่านรู้ตัวแล้วว่าจะต้องมาคุมกลาโหม
ยังไงฮะ
ท่านท่านนั่งฟังอภิปรายกระทรวงกลาโหม มากกว่าที่อภิปรายกระทรวงการคลังอีก
อ๋อครั้งนี้ให้คุณจุลพันธ์ตอบ
ใช่
อ๋อ
แต่ตอนกลาโหมคุณวิโรจน์อภิปรายอ่ะท่านออกมาโต้ว่าโอ้โหแทนที่นึกว่าจะได้ฟังอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย ท่านนั่งฟังตลอด
อ๋อ อ๋อมันก็เหมือนมีนัยยะ
รู้ตัวมาก่อนอยู่แล้วว่าต้องต้องไปตรงนั้น
อ๋อก็ก็สอดคล้องที่อาจารย์บอกคือเคลียร์กันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ
ส่วนคนอาจจะมาใช้เป็นข้ออ้างอ่ะพอได้เช่นวันนี้มันมีโผว่า
ครับ อืม
หมอชลน่านจะหลุด
ครับ
คุณสุทินจะหลุด
ใช่ฮะ
เพราะว่าจะต้องไปทำงานสภา
อ่า
อ่ะก็อาจจะใช้เป็นข้ออ้างไงโอ้โหเนี่ยงานสภาต้องการ
อ่า
แม่ทัพนายกองไปช่วยหนุนหน่อยเพราะว่าโดนถล่มเละเลยอภิปรายทีไรเนี่ยก้าวไกลได้แต้มตลอดอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋ออยากได้คนเก่าๆมาช่วยหน่อย
อ่าอะไรแบบเนี้ย ก็ใช้เป็นข้ออ้าง
อ๋อ
ทำให้ท่านหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีไป
แม้แต่ตัวท่านเขาตัวคุณสุทินกับคุณหมอนี่อาจจะไม่
ก็ไม่ก็ไม่ได้ happy
คือ
ใช่ไหมฮะ
อะไรหรอก
คือตอนสองท่านนี้ก็ท่านเชื่อว่าท่านหลุดจนวันนี้ท่านชักบอกว่าไม่แน่เว้ย
ไม่แน่
<laughs> มีความหวัง
อ่าเพราะอยากปรับช้าทำไม
อ๋อ
มันเลยเป็นปัญหา
<laughs>
เพราะจริงๆทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นขุนพล
อ่าเรื่องอภิปรายเนี่ยอ่า
ระดับแถวหน้าของเพื่อไทยใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ในการอภิปรายหรือในช่วงก่อนการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ใช่
อ๋อ
เพียงแต่ว่าพอเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยความเป็นขุนพลแบบนั้นน่ะมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้
ครับ อื
ได้บ่อยนัก
ม อืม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 
นะครับเพราะว่าจริงๆบทบาทแบบนั้นมันคือของฝ่ายค้าน
ครับ
ที่จะไปใช้การฝีมือฝีปากในการอภิปราย
อืมอืมอืม
ในการตอบโต้
ครับ
นะครับ
พอพอเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
อ่า
อืม
แต่พอเป็นรัฐมนตรีท่านก็อาศัยเนี่ยแหละวิชาของท่านน่ะที่เป็นดาวสภาด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมาสู้กับฝ่ายค้านได้
ฮะ อืมอืม
ก็จะถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ชี้แจงกับฝ่ายค้านได้
ได้แก้ว
<laughs> สมน้ำสม
แก้วคล่อง
อา
เนื้อหน่อย <laughs> ในขณะที่บรรดาบรรดาองครักษ์พิทักษ์รัฐมนตรีก็ทำหน้าที่อะไรพอ
ครับ เป็นไงฮะ
ถูไถเท่านั้นแหละนะครับคือสร้างความขำขัน
อภิปรายให้อยู่ในประเทศไทยหน่อยค่ะ
อะไรแบบนี้ <laughs>
<laughs> เออ
หรือบางท่านก็พูดชื่อนายกผิดอะไรเงี้ยเราตื่นเต้น
อา เอ๊ะรูปนี่มันนายกเอ่อนั่นมันคนนอก
อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
ใช่ไหมฮะอ๋ออ่ะแต่ว่าถ้าให้อาจารย์เทียบเอ่อการประท้วงขององครักษ์พิทักษ์รัฐบาลหรือนายกระหว่างยุคของรัฐบาลเพื่อไทยกับยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
เป็นไงฮะเหมือนหรือต่างกัน
ต่าง
อืม
คือคือก็ต้องยอมรับอะพอวันที่เพื่อไทยจริงๆเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะแต่อย่างน้อยๆอะก็ยังพอมี
ครับ อืม
ระดับที่โอเคเป็นซูเปอร์สตาร์ดาวสภาพอที่จะลุกขึ้นมาอภิปรายลุกขึ้นมาประท้วงลุกขึ้นมาสร้างสีสันในทางการเมืองได้แต่วันนี้พอเป็นรัฐบาลอะ
ครับ อืม
ต้องแบ่งกำลังส่วนหนึ่ง
อืม
มาอยู่ฝ่ายบริหาร ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็ สอบตกไปก็เยอะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ย
อืมอืมก็ไม่ได้เข้าไปในสภา
นะครับ อ่าแล้วแล้วกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเราจะสังเกตอ่ะสสเขตเพื่อไทยอ่ะที่ได้มาภาคอีสานเนี้ยโดยโดยเฉพาะใช่
ครับ อืม หนุ่มๆสาวๆนะฮะอืม
ก็ ต้องต้องต้องการสั่งสมประสบการณ์
อ๋อ
คือคือคืออย่างก้าวไกลโอเคใช่แต่ว่าเขามีบทเรียนมาตั้งแต่อนาคตใหม่
ครับ
ในการสร้างนักการเมืองหน้าใหม่ขึ้นมา
อืมอืม
วันนี้สิ่งที่เพื่อไทยยังขาดไปก็คือตรงนี้ เราก็เลยยังไม่ค่อยได้เห็นดาวสภาฝั่งเพื่อไทย
อืม ครับ
และในจังหวะและโอกาสที่ขึ้นมาแล้วพรรคตัวเองเป็นรัฐบาลอ่ะเวลาอภิปรายมันก็จะไปเชื่อเฉือนอะไรได้ไม่ได้ได้มาก
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ก็ต้องอภิปรายอวยกัน
ครับ
ตั้งกระทู้ก็ตั้งกระทู้ให้ท่านรัฐมนตรีชงให้ท่านรัฐมนตรีตอบผลงานอะไรเงี้ย
อืม อาๆไม่ได้โดดเด่นมากนัก
มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าไม่ได้โดดเด่น
อืมๆอาจารย์สุขุมมองไงฮะกับสสของเพื่อไทยในช่วงการอภิปรายทั่วไปที่ผ่านมาการลุกขึ้นประท้วงแตกต่างจากสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไหมฮะ
คือผม คือผมมอง มองอีกมุมนะ
ครับ
คือผมว่าประธานเอาอยู่
อืมประธานคนไหนฮะอาจารย์
ทั้งทั้งทั้ง
ทั้งสาม
คือคือสมาชิกมีวินัยด้วย
อืมอืมอืม
อืม
นะ เมื่อก่อนนี้ คือพูดกันตรงประธานเบรกไม่ได้เลย
ครับ
อ่ายิ่งเบรกยิ่งอะไรเหมือนทำให้โอละเวงขึ้น
อืม
ทำอะไรต่างๆตรงเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแต่ละครั้งที่ประธานเบรกเนี่ย
ครับ
ลง อธิบายทีเดียวนะ
ครับ
ยอม
อ๋อ
อันนี้ผมผมชมทั้งสภานะ
อาๆๆๆ
ไม่ได้ว่าเฉพาะ
คือภาพรวมการประทงประท้วงอะไรเนี่ยมัน
มันทำให้ไม่น่าเบื่อดูอ่า
มันอ่ามันเรียบร้อยขึ้น
อ่าอ่า
อา
มันดูแล้วมันดูแล้ว
ไม่
สอดคล้ายๆไม่ขาดตอนอ่ะ
ไหลลื่น
ไม่เหมือนเมื่อก่อนมันโอ้
เดี๋ยวประท้วงอีกแล้วเดี๋ยวประท้วงอีกแล้ว
เบื่อไปตัวอ่า
ใช่ใช่
อ๋อ
กลับไปเข้าห้องน้ำแล้วออกมายังประท้วงอยู่ ไม่มันเป็นอย่างนั้นจริง
<laughs> เออหรือตัวจี๊ดหายตัวจี๊ด
อ่า ยังไม่จบเลย
ใช่
หายไปเยอะหรือเปล่าอาจารย์ตัวจี๊ดหายไปเยอะ
อะไรนะ
คุณศิระ คุณปรินา อย่างเงี้ย
<laughs>
หายไปเยอะเลย
เป็นไปได้ พวกนั้นคงมีคงมีอะไร
<laughs>
<laughs>
บางอย่างนะที่ทำให้กลายเป็นคนดื้อเกิน
อืมอืม แต่แต่อีกส่วนหนึ่งมันน่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนี่แหละ
ครับ อืม
คือคือคนที่เขาติดตามการเมืองทุกวันนี้
ฮะ
เขาจะไม่ชอบพวกที่ดื้อไม่มีเหตุไม่มีผล
อ่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนักการเมืองเขาก็รู้ว่า
อืม
เวลาไปคงโดนชี้บ้าง
ถูกจับตาดูอยู่
อ๋
นะ
ใช่
อนักการเมืองก็ต้องปรับตัว
เขาก็จะ อ่าเขาก็ต้องเอาแค่พอดีพองาม
อืม
ถ้ามากเกินไปชักรู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะกลายเป็นไวรัลในทางลบแน่เนี่ยเขา
อ่าอ่า
ครับ
ก็จะหยุด
อ๋อ แต่ผมจำคุณหมอฟันของพรรคเพื่อไทยได้นะ
<laughs> อ่ะอย่างเนี้ยอ่ะถึงถึงแม้ว่าเราจะดูตลกแต่ว่าวันเนี้ยแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เฉิดฉายขึ้นมาวันนี้โลกรู้จักฉันละ
<laughs> คนจำได้
อ่ารัฐมนตรีหลายท่านยังโลกลืมเลย
<laughs> อ่า แต่จำคุณหมอได้นะ
<laughs> อ่าจำคุณหมอได้อ่าคนไปดูประวัติกันใหญ่เลย
อ๋อ
background เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า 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 นี้เราคุยกันนะฮะในเรื่องของสภา แต่ช่วงท้ายนี้เรามาคุยเรื่องนโยบายหน่อย เพราะว่าดูเหมือนว่านโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นตัวที่หลายฝ่ายก็คาดว่าจะเป็นการกอบกู้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยว่าโอเคจากตอนเลือกตั้งเองก็ตกมาเป็นที่สอง
อือฮึ
พอมาเป็นรัฐบาลเองก็โดนโจมตีต่างๆนานาเนี่ยนะฮะแต่ ดิจิทัลวอลเล็ต เริ่มชัดเจนมากขึ้น นายกยืนยันนะฮะไตรมาสสี่ โอเคมีประเด็นเรื่องไปกู้ธกสที่ตัวของธกสเองเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้อยู่เนี่ยอ่ะมุมอาจารย์สุขุมมองนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ว่าจะช่วยกอบกู้เรื่องของทางคะแนนนิยมเพื่อไทยได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
ผมไม่รู้จักเลย
ครับ
นะ วิธีการเงิน
เออ
ทำไมถึงเป็นดิจิทัลวอลเล็ตตรงนี้นะอ่า
Wallet อ่า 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 อ่า
แต่แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย
ครับ
สิ่งที่คนเขากลัวกันเนี่ย กลัวว่าเงินที่ออกมาเนี่ยแทนที่จะเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับไปสนับสนุนธุรกิจเดียว
อืม
นะมีการพูดกันในทำนองว่า
ครับ
ร้านค้าปลีกที่ เป็นของเจ้าสัวเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นแหล่งเดียวที่
อืม
ได้ประโยชน์จากการกระตุ้น ผมว่ามันดูผลกันตอนนั้นนะ
ครับ ดูผลหลังจากที่เริ่มจับจ่ายใช้สอยไปแล้ว
ครับ ถ้ามันเป็นไปตามที่
อ๋อ
ฝ่ายค้านเขาคาดหมายไว้นะ
ครับ
ว่ามันไปเป็นเงินซึ่งเข้าไปอยู่ใน มือธุรกิจบางรายเท่านั้น
ครับ
รัฐบาลก็จะพังเหมือนกันนะ
แต่รัฐบาลเขาอาจจะมองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ไงเศรษฐกิจโตแล้วจะเข้ากระเป๋าใครจะเข้ามือใครไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมันมีเงินหมุนเวียน
ขอให้มันได้อย่างนั้นก็โอเคละ
อ่า
อ๋อ
แต่มันคือคือจริงๆต้องยอมรับเหมือนกันว่า
ครับ
เราเองก็ไม่ได้ลึกซึ้ง เมื่อเราเองไม่ได้ลึกซึ้งเนี่ยคนที่ยิ่งกว่าเราก็ยิ่งไม่ลึกซึ้ง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่ประกาศโดยหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ครับ
ตัวเลขที่ประกาศโดย พูดง่ายว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะ
อืม
เช่นเศรษฐกิจโตขึ้นตรงนั้นขยายตัวอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
อ่า
ถ้ามันเป็นหน่วยหน่วยงานที่คนก็เชื่อถืออยู่แล้วเป็นคนประกาศ แล้วเป็นผลดีเนี่ยนะเป็นไปตามที่นั้นรัฐบาลก็ย่อมได้
อืม
ย่อมได้รับความเชื่อถือเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
อืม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 ๆ
อืม
ๆ อาจารย์สติธรล่ะครับ มองนโยบายนี้ยังไงครับ?
คือคือวันนี้คนเริ่มมาวิจารณ์แล้วเรื่องว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจตกลงมันไปอยู่ที่
ที่ใคร
ใครกันแน่
อืม ๆ
และถ้าเกิดมันไปอยู่กับนายทุนใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะเกิดการเปรียบเทียบแน่นอน
อืม
คนจะคิดถึงว่าอ้าวอย่างนี้ก็สู้คนละครึ่งไม่ได้
อา
อ่า
คนเริ่มพูดนะครับ
ใช่ไหม
เพราะคนละครึ่งมันใช้กับที่อื่นได้หมด
ใช่ใช่คนคนละครึ่งก็คือใช้กับร้านค้าทั่วไปที่จดทะเบียน
อา ครับ
กับแอปมีแอปเป๋าตังมีมีทะเบียนชัดเจนแล้วก็มันก็ชัดคือรัฐออกมาครึ่งหนึ่งประชาชนต้องเติมอีกครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
อย่างน้อยๆเศรษฐกิจมันขึ้นลงไปห้าแสนมันก็ขึ้นมาหนึ่งล้านล้านอยู่แล้วสองเท่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่วันนี้ถ้าไปลงห้าแสนในแบบเนี้ย ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเผลอๆมันจะหมุนแค่ห้าแสนนะ
อืม คือมันจะไม่งอก
มันจะไม่งอกหรือเปล่าถ้ามันไปจมอยู่กับทุนใหญ่
อืมอืม
ที่เอาผลประโยชน์ไปเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ย
ครับอืม
หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ไอ้บอกว่าจะหมุนเวียนอะคือวันนี้รัฐบาลพูดเบาลงเยอะมากกว่าตอนที่หาเสียงอะว่าโอ้ยโยนลงไปนะมันจะหมุนสามรอบอะไรเงี้ย
อืม ๆ อาๆ ๆ ๆ ๆ
อ่าวันนี้ก็รอบครึ่งก็เอาแล้วล่ะ
<laughs> อ๋อ ตอนนี้พูดเบาลง
<laughs> อ่า
อ๋อ แต่ แต่ แต่มุมของรัฐบาลเองเนี่ย เขาอาจจะมองว่า เอ่อ มันกระตุ้นเศรษฐกิจแหละ
อือหือ
ไม่จำเป็นจะต้อง อ่า ไปเข้ากระเป๋าใครอะไร อ้าว ก็ร้านค้าคุณอยากเข้าเข้าก็เข้าสิ
อืมอืม อืม
ก็ไม่ต้องไปเอื้อนายทุน ก็ร้านค้าก็เข้ามา
อ่าอ่า
เขาอาจจะบอกเงี้ยครับอาจารย์
อ่า เขาก็อาจจะบอกอย่างนั้นเพียงแต่ว่าก็อย่างที่จริงๆไอโครงการเนี้ยมันมันมีหลายขยักขย่อน
เออ ครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าข้อทักท้วงของผู้ว่าแบงก์ชาติก็มีประเด็น
อืม
ว่าอ่ะถ้าคุณใช้นโยบายนี้โดยใช้เงินงบประมาณซึ่งวันนี้
ครับ
หกเจ็ดบวกหกแปดและบวกกู้แสนกว่าล้าน
ใช่ครับ
ไอ้ส่วนที่เป็นงบรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดหกแปดมันจะไม่ทวีคูณเพราะมันมันคือรายจ่ายที่รัฐบาลต้องจ่ายอยู่แล้วงบประมาณอ่ะ
ครับ
ต่อให้คุณไม่มีโครงการนี้คุณก็ต้องไปทำอย่างอื่น
อืม
อ๋อ
อืม
เอออันนี้ไม่
เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่มันจะเพิ่มขึ้นมาคือส่วนที่คุณไปกู้ธกสมาเท่านั้นเอง
อาประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะครับ
ใช่แปลว่าสิ่งที่มันจะงอกในระบบเศรษฐกิจมันแค่นี้นะ
อา อ๋
อ่าที่อะไรมันก็ใช่อย่างที่ว่า
อ่า
อ
เพราะคือเติมเงินแค่นี้เองไอ้เงินที่ที่เหลือมันคือเงินปกติ
ครับ
มันเงินอยู่แล้ว
ยังไงคุณต้องจ่าย ไม่จ่ายคุณเก็บเข้าคลัง
อืมๆ ไม่จ่ายอันนี้ก็ต้องไปใช้อย่างอื่น
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
อ๋อ อา แต่อย่างงี้เดี๋ยวเพื่อไทยเขาบอก อ้าว ตอนที่ฉันจะกู้ ก็ไม่ให้ฉันกู้กันอีก ใช่ไหม อาจารย์
<laughs> ใช่ใช่
เออ ๆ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  เออ
ก็นั่นแหละมันก็จะวนมาเป็นงูกินหางนี่แหละเพราะว่าตอนแรกก็ประกาศไว้อย่างโอ้โหอลังการยิ่งใหญ่
อื ม ครับ
นะครับว่าไม่กู้มีแน่นอนเม็ดเงินมีวิธีเราหาเงินเก่ง
อืม อืม ครับ อืม
อ่าอย่างเงี้ยนะครับแต่พอถึงวันนี้อ่ะเงินงบประมาณ
ต่อมา
บวกเงินกู้
อืม อืม
สองเด้งเลยคราวนี้
ครับ อืม ๆ ๆ ๆ อะ อันนี้คือนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราอาจจะรอติดตามกันอยู่นะครับ เอ่อ ในช่วง เอ่อ ไตรมาสหลังของปีนี้ รวมไปถึงต่อเนื่องไปถึงต้นปีหน้าเนี่ย เอาที่คนพูดถึงเยอะๆหน่อย Soft Power ก่อน
อือฮึ
Soft Power เนี่ย อ่ะ ผมก็เห็นเสียงชื่นชมมากพอสมควรในช่วงสงกรานต์นะ เอาเฉพาะช่วงสงกรานต์นะฮะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
ว่าโอเคสงกรานต์งานที่รัฐบาลจัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดเนี่ยโอ้
อืม
ประสบความสำเร็จนะฮะ ในหลายๆที่ที่เขาจัดกันอยู่แล้ว รัฐบาลไปสนับสนุน support เองเนี่ย ก็เป็นสงกรานต์ที่คึกคักที่สุดปีหนึ่งเลยก็ว่าได้ในรอบหลายๆปีเนี่ย
อืม
แต่ อันนี้คือ Soft Power เฉพาะสงกรานต์แต่ถ้าไปดูโดยรวมของ Soft Power เนี่ยอาจารย์สติธรก่อนบ้าง
ครับ
มองไงฮะ
ผมเห็นเรื่องเดียว แต่ไม่รู้จะเป็นผลงานรัฐบาลหรือเปล่านะ
ครับ
เรื่อง Soft Power กางเกงช้าง
อ๋อผมเห็นนักท่องเที่ยวซื้อกันเยอะมาก
<laughs> ใช่ แต่ไม่รู้ผลงานรัฐบาลหรือเปล่านะเขาใส่กันมาก่อนแล้วแต่ดูแต่ดูเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
อันเนี้ย ดู ดูประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ เอ่อ กล่าวขวา กล่าวขานในระดับโลกมากที่สุดอันนึง
ครับ กางเกงช้างผมยังอยากได้เลยวันก่อน
กางเกงช้าง
ผมไปเดินดูที่ห้างผมเห็นคนจีนซื้อเต็มเลยฮะ
<laughs> อ่า ส่วนสงกรานต์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปกติเราก็มันเป็นเทศกาลที่ทั่วโลกเนี่ยเขาสนใจอยู่แล้วมันเป็นจุดขายของไฮไลท์อันนึงของการท่องเที่ยวไทยอยู่แล้ว
เออ อืม ครับ อืมอืม
เพียงว่าโอเคล่ะวันนี้รัฐบาลมาเติม
ครับ
เพิ่มคอนเซปต์ Soft Power อะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่แฟนเพื่อไทยเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะรัฐบาลนะ
<laughs> อ่ะ ก็ ก็ก็ได้ก็ได้
ไม่เป็นต้น ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์ว่า
ฮะ
เรื่องสงกรานต์นี่มันติดสืบเนื่องกันมาตลอด
ครับ
ใช่
คือมันบูมอยู่แล้ว
อ่าบูมอยู่แล้ว
ถูก เพียงแต่ว่าที่ผ่านมามันเจอโควิดไง
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้ตอนต้นที่คุณลืมบอกปากใต้ไม่มีเสน่หามนตรี
อ่า
อ่า
อ่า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 เล่นสงกรานต์
สงกรานต์กัน
อ่า นะ
ดึงดูดจากมาเลมาเยอะเหมือนกัน
อ่า
อ๋อใช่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 นี่น้องทีมงานเราคนหนึงก็เพิ่งไปมาเลมา
ใช่ อืม
นะฮะ <laughs> นะเออคือ
<laughs>
แปลว่าอ่ะในมุมของอาจารย์สฤษดิ์ธรคือสงกรานต์เนี่ย
อือฮึ
มันมีมาอยู่แล้ว
ใช่
คือจะเรียกว่าเป็นผลงาน Soft Power รัฐบาลมันก็ไม่เต็มปาก
อือฮึ
เชกเช่นเดียวกับกางเกงช้าง
ใช่
อ่ะแล้ว Soft Power ด้านอื่นแล้วฮะภาพยนตร์หนังหรืออาหารหรืออะไรต่างๆ
คือ คือเราก็เห็นภาพที่ผ่านมา
อืม
คือพอท่านนายกเอ่ยหรือท่านรองประธาน Soft Power เอ่ยเนี่ย แค่ แค่ไปถ่ายรูปด้วยนะกับกิจกรรมเหล่านั้นนะ
ครับ
คือคนก็จะมองว่าไปเคลม สิ่งที่มันมีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
อ่า แล้วก็หยิบจะพยายามไปฉวยมาเป็นผลงานของตัวเอง
อืม
อันนี้หรือเปล่าไม่รู้เลยทำให้เทศกาลสงกรานต์เนี่ยท่านหนึ่งก็ไปหัวหิน ท่านหนึ่งไปฮ่องกง <laughs> คือกลัวคนเขาว่าว่าจะไปเคลมอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
ทั้งๆที่อันเนี้ยโอเคนะ อย่างเช่นสนามหลวงเนี้ย
ครับ
นะครับ รัฐบาลสนับสนุนเต็มที่อะไรเงี้ยหรือว่าการไปหนุนกิจกรรมในจังหวัดต่างๆจริงๆอันเนี้ยเคลมได้
อืมอืมอืม อืม คือน่าจะไป
อ่า
นะสมมติคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาไปเลยที่สนามหลวงจริงๆก็ไปนะแต่ไปก่อน
อ่า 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 แต่จริงๆก็ไปต้องไปกลมกลืนหน่อยนะ ไปกลมกลืนแบบทางก้าวไกลอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาหาว่าเลียนแบบ
อ๋อคือไปแบบใกล้ชิด
อ่า อ่าไปใกล้ชิดหน่อยอย่าไป
อ่าไม่ใช่ไปเปิดงาน
อ่าไป ไปแล้วเข้าไม่ถึงอย่าไป ให้คนเขาหมั่นไส้รำคาญ
อื ม
เหมือนไปดูบอลน่ะ แล้วคนก็ต้องรอให้นายกออกอ่ะ
<chuckles>
ไอ้วัน วันไปใช่ไหมล่ะ วันนั้นอ่ะ ที่ ที่แพ้เกาหลีอ่ะ
ผมไปแต่ผมไม่เห็นเหตุการณ์
คนก็หงุดหงิดอยู่แล้วบอลก็แพ้ นายกยังมาให้รอออกจากประตูอีก
ผมไม่คอมเมนต์นะผมไปแต่ผมไม่เห็นผมเลยไม่รู้นะเอออาจารย์บ้างฮะ Soft Power เป็นยังไงฮะ ที่ผ่านมา
ผมว่าก็ก็โอเคเราก็มีชื่อเสียงด้านนี้อยู่แล้วตรงนี้นะ
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าผมว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้อาศัยสิ่งนี้สักเท่าไหร่หรอก
อืม อืม
นะมันมันไม่ช่วยโปรโมทอุ๊งอิ๊ง
ครับ
เท่าที่ควร
ใช่
อืมอืม
ตรงนี้นะ
อืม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 
นะ
นะเออแล้วอย่างอื่นๆเนี่ยก็คงต้องรอดูเอ๊ะแลนบริดจ์เขาเลิกพูดไปแล้วนะอาจารย์
ก็ก็เงียบๆไป
เงียบๆไปแล้วนะแลนบริดจ์
สงสัยคนจองเต็มแล้วหรือเปล่า
อ๋อเอกชนมา
ไม่
<laughs> เออ